สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแก้ไขอันนี้นะครับ FiveM เข้าไม่ได้นะ อันนี้ของประเทศ XEEYOU CITY นะครับ เข้ามาที่ Discord เลยครับ ห้องแชททั่วไป มีไฟล์ให้เลือก สาม อันครับ โหลดอันไหนก็ได้ ถ้าเราโหลดมาแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะ แล้วเราก็เข้าไปที่ FiveM ครับ ไป Property Open File Location เราเข้ามาปุ๊บ เราลบตัวนี้ออกครับ FiveM เป็น Data เนี่ยนะ ลบทิ้งเลยครับ เราลบตัวนี้ทิ้ง แล้วเราก็เอาไฟล์ตัวใหม่ที่เราโหลดมานะครับ เอามาแตกไฟล์แทนที่ครับ เราก็ลบตัวนี้ไปก่อน เราลบเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้แตกไฟล์เข้าไปนะครับ ต้องรอสักครู่นะ โอเคครับ เราจะลากลงมาอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็กดแตกไฟล์ครับผม อย่างนี้ครับ เราก็รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จแล้วครับ ถ้ามันให้เราขึ้นมากดยืนยันอะไร เราก็ยืนยันให้หมดเลยครับ ถ้ามันลงเสร็จเรียบร้อย เราก็ลองเข้าเกมใหม่ดูอีกทีนึงครับ มันก็จะเข้าได้แล้วครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ เผื่อจะแก้ไขได้ครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ